นั่นแหละก็คือคุณของมันคุณของมันก็คือมันทำให้รู้แต่โทษของมันก็คือ ไม่รู้แล้วมันจะไหลตามไง ไหลตามอารมณ์เรื่องราวของขันธ์ห้าขันธ์ห้ามันคิดมันปรุงไปยังไงเป็นอารมณ์เป็นเวทนา สังขารปรุงแต่งมีสัญญาอย่างนี้ก็คือไหลไปตามนั้นคุณตกเป็นทาสของขันธ์ห้าแต่ที่เรากำลังบอกที่เราชี้บอกก็คือเพื่อให้คุณรู้จักขันธ์ห้าเพื่อจะให้ไม่ตกเป็นทาสของขันธ์ห้า เราไม่ได้อะไรพูดอะไรก็ไม่ได้อะไรคุณก็ไม่ได้อะไรไม่มีใครได้อะไรเสียอะไรจากการฟังธรรมแล้วก็จากการพูดธรรม นะ แม้จะบอกว่าเหนื่อยมันก็ไม่ได้เสียอะไรมันก็เป็นไปตามเรื่องราวของความที่มันไม่แน่นอนของร่างกายนี้แต่นั้นทุกสิ่งทุกอย่าง ใช้งานมากมันมากใช้งานมันเยอะๆสิ่งนั้นสิ่งนั้นย่อมไม่คงที่ย่อมมีความแปรสภาพเปลี่ยนเป็นอื่นไป เป็นเรื่องปกติมาก เป็นเรื่องปกติมากของธรรมชาติของขันธ์ห้าฉะนั้นก็คือควรทำความเข้าใจขันธ์ห้า ที่เป็นของเราเองของตนเองนี่ดีที่สุด บางคนอาจจะคิดว่าเอ้าก็คือเห็นว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เราก็คือคุณเป็นอรหันต์หรือยังถึงบอกว่าไม่ใช่เรา เมื่อยังมันมีเราอยู่ก็คือก็ต้องมีเราแม้แต่อรหันต์ก็คือท่านก็ยังพูดเราแม้แต่พระพุทธเจ้าท่านก็ยังพูดเรา ก็ในเมื่อมีขันธ์ห้าอยู่อย่าไปปฏิเสธขันธ์ห้าเมื่อหมดอัตตาหมดกิเลสก็คือส่วนที่หมดไปแต่ว่ามีร่างกายขันธ์ห้าอยู่ก็ใช้มันไปก็ ต้องเรียกว่าเราเขาไปตามเรื่องตามราว เมื่อมันหิวข้าวก็ต้องกิน เมื่อมันสกปรกก็ต้องอาบน้ำเมื่อมันเหม็นขี้ฟงขี้ฟันก็ต้องแปรงฟันมีขี้หูขี้ตาก็แค่มันไป ไม่ใช่ไปปล่อยปละละเลยอย่างนั้นก็คือไอ้แบบนั้นก็ มันมีแต่ขุนดันนะขุนดันที่จะเอาชนะคนอื่นเขานะก็คืออย่าหาทำเลย มันสร้างภพชาติที่มัน ไม่ดีหรอกนะมันไม่ดีกับ คนคนนั้นเองนั่นแหละไม่ใช่ว่าไม่ดีกับใครหรอก ถึงคุณจะไปว่าใครถึงคุณจะไปเกลียดชังใครเขาไม่รู้เรื่องด้วยแล้วก็เขาไม่เอาด้วยมันก็เผาไหม้คุณเองนั่นแหละฉะนั้นก็คือรู้จิตรู้ใจตนเองรู้อารมณ์ตนเองนั่นแหละดีที่สุดนั่นแหละจุดเริ่มต้นของการปฏิบัติธรรมก็คือวิปัสสนานั่นก็คือรู้อารมณ์ความคิดนั่นแหละนั่นก็คือมรรคผลมันก็จะเกิดตรงนั้นแหละแต่ถ้าหากว่ายังไป ยินดีพอใจในสิ่งภายนอกอยู่โดยที่ไม่รู้ว่าภายในมันเกิดอะไรขึ้นไปรู้แต่ภายนอกรู้เห็นไปหมดพูดได้หมดสาธยายได้หมด รู้จักหมดทุกสิ่งอย่างรอบนอกแต่ว่าภายในไม่รู้ก็คือ มันก็ไม่เรียกว่ามีปัญญาละอะไรแต่โลกก็อาจจะชื่นชม ก็ความเป็นโลกโลกอะ โลกมันนี่โลกนี้มันแน่นอนหรือเปล่าโลกนี้ก็ไม่เที่ยง นะ ก็คือโลกก็คือโลกนี้คือขันธ์ห้านะไม่ใช่โลกกลมๆอย่างนั้นนะ โลกคือขันธ์ห้าโลกคืออายตนะหกเนี่ย คุณคิดว่าคุณมีความฉลาดนั่นก็คือความฉลาดมันทำให้พ้นทุกข์ได้ไหมล่ะ พอเข้าใจทำหรือว่าพ้นทุกข์แล้วมันก็หมดมันไม่มีบอกว่าฉลาดอะไรหรอกก็คือมันมีแต่แล้วก็แล้วมันไปเท่านั้นเอง ฉะนั้นก็คือ อะไรอะไรต่างๆก็ต้องเข้าใจมันฉลาดก็คือ ก็ให้เข้าใจว่าฉลาดมันเป็นยังไง แต่อย่าไปยินดีพอใจในความฉลาดนั้นๆมีปัญญาเรารู้แล้วเขาเข้าใจอะไรก็คือก็รู้แล้วเข้าใจแล้วก็แล้วกันไปอย่าพยายามไป ไป คลั่งไคล้กับมันแต่ว่า มันมีความรู้สึกยินดีพอใจอะไรตอนนั้นก็คือมันก็เป็นธรรมดานะ คือกิเลสมันทำงานนั้นเขาเรียกว่าวิปัสสนูกิเลสมันเป็นอย่างนั้นนะ คือ เราไปทำอะไรกับมันไม่ได้หรอกมีแต่อะไรอะไรเกิดขึ้น ก็มีแต่รู้แล้วก็แล้วมีแต่รู้ต้องรู้จักมันรู้จักมันจนมันจืดจางดับไปนั่นแหละดีที่สุดนั่นก็คือคุณกำลังเจริญสติปัญญาเจริญธรรมเจริญมรรคเจริญมรรคผล ก็กำลังเจริญทางสู่นิพพานอยู่ เนี่ยมันง่ายเราพูดเราอธิบายง่ายๆเราไม่ได้ใช้ศัพท์ที่มันเข้าใจยากไม่แล้วก็ไม่ได้ไปหาศัพท์ที่มัน เป็นบาลีสันสกฤตที่มันสวยหรูไพเราะน่าฟังแต่เราใช้ศัพท์ภาษาไทย ที่คุณก็สามารถเข้าใจได้แล้วก็คุณก็ ใช้มันได้ด้วย แค่นั้นเองก็คือ ทำให้ง่ายอ่ะก็คือทำให้ง่ายไม่ต้องไปทำให้มันยงมันยากอะไร ไม่ต้องไปคอยแปลซ้อนแปลซ้ำว่าคำนั้นบาลีสันสกฤตแปลเป็นไทยว่าอะไรไม่ต้องมาแปลซ้อนแปลซ้อนแปลซ้อนแปลอีกไม่ต้องไปปรุงแต่งเยอะแยะ แค่คุณเข้าใจในภาษาไทยๆของเราเนี่ยที่มีคนสื่อไปพูดไปด้วยภาษาง่ายๆภาษาไทยของเรา คุณเข้าใจแล้วก็คือมันก็ยิ่งเร็วต่อการ ประพฤติปฏิบัติหรือว่าการเข้าใจธรรม ดังนั้นสิ่งต่างๆอะไรต่างๆก็ช่างภาษาต่างๆอักขระพยัญชนะต่างๆมันก็เป็นสังขารหนึ่งที่ถูกปรุงแต่งขึ้นมาอย่าไปให้ค่าอะไรมันมากแต่ว่าเราอาศัยมันสื่อสารกันนั่นเอง อาศัยมันสื่อสาร อาศัยเพื่อเป็นการสื่อสารหรือว่ายืมมาใช้ไปลอยๆชั่วครั้งชั่วคราว เมื่อใช้แล้วเข้าใจกันแล้วก็จบกันไปก็แค่นั้นเองไม่ติดใจไม่ชอบใจไม่ชอบใจไม่เกิดปฏิฆะอะไรต่อกันแค่นั้นเองแล้วก็แล้วกันไปเหมือนอย่างนี้ เหมือนกันว่าเดินทางผ่านมาเจอกันแล้วก็ถามชื่อกันแล้วก็ผ่านกันไปแค่นั้นไม่ติดจงติดใจอะไร ก็แค่นั้นเองเนี่ยง่ายที่สุด ง่ายที่สุดธรรมะก็เช่นกันก็คือดูแล้วเข้าใจแล้วอะไรก็คือจบกันไปแค่นั้นเอง ไม่ต้องมาคอย อะไรอย่างนั้นอย่างนี้หรอก เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ เป็นเหตุเป็นไปตามเรื่องราวของมันนะ เรามีเหตุให้ ได้เจอกันก็ต้องเจอมีเหตุให้ได้ไม่เจอกันก็ไม่เจออย่างเงี้ยมีเหตุให้ได้คุยกันสนทนาทางนี้มันก็มีเหตุให้สนทนาทางนี้ก็แค่นั้นเอง ก็แค่นั้นเองแหละก็คือมันไม่มีอะไรมากหรอกแต่ที่มันมากก็เพราะว่าความคิดของเรานั่น ความคิดมันพาไป ไหนมาไหนก็มีแต่ความคิดแต่แหละมันคิดก่อนนั่นแหละ คิดก่อนก็ลงมือทำมันไม่มีใครที่ไม่คิด เช่นกันก็คือของพวกนี้มันก็คือเรื่องราวของขันธ์ห้านะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงก็เป็นเรื่องราวของขันธ์ห้า รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส อารมณ์ก็เป็นเรื่องราวของขันธ์ห้า นะ รูปเวทนาสัญญาสังขารก็เป็นอารมณ์ของเป็นเรื่องราวของขันธ์ห้านะ ก็จะบอกว่าขันธ์ห้าก็ได้จะไม่เรียกว่าขันธ์ห้าก็ได้ นะ จะแค่รู้เงียบๆไปแล้วก็จบปัญหากันไปก็ได้มันก็ต้องพ้นจากขันธ์ห้าไปเลย แต่ว่าถ้าหากว่าจะพูดก็เราก็ใช้ไปตามอย่างเงี้ยภาษาสมมุติภาษาต้นฉบับเขาเรียกว่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าขันธ์ห้ามันมีอะไรมีห้าอย่าง ขันธ์ขันธ์หนึ่งหรือว่ากองกองหนึ่งหรือว่าชนิดชนิดหนึ่งนั่นแหละรูปทั้งหมดทั้งมวลนั่นเขาเรียกว่าขันธ์ขันธ์หนึ่ง นะเสียงทั้งหมดทั้งมวลเขาเรียกว่าขันธ์ขันธ์หนึ่งเนี่ยมันก็เป็นสองขันธ์แล้ว ตัวจีก็คือรูปเวทนาเวทนาเนี่ยก็คืออารมณ์เนี่ยมันก็เป็นกองกองหนึ่งก็เรียกว่านี่ขันธ์ที่สอง สัญญามันก็เป็นอย่าง หนึ่งนี่เราเขาว่าขันธ์ที่สาม สังขารก็คือความคิด หรือว่าความปรุงแต่ง เนี่ยเขาก็เรียกว่ามันเป็น กองกองหนึ่งเรียกว่าขันธ์หนึ่งนี่คือขันธ์ที่สี่ การรับรู้มันก็เป็นกองกองหนึ่งอย่างหนึ่งหรือว่า ขันธ์ขันธ์หนึ่ง เนี่ยเขาเรียกว่าขันธ์ที่ห้ารวมกันก็เรียกว่าขันธ์ห้าก็อยู่เนี่ย ก็คือ วิปัสสนาสูตรก็สูตรนี่แหละก็คือสูตรไหนก็ สูตรไหนล่ะ ก็สูตรปัจจุบันเนี่ยสูตรปัจจุบันขณะนี่แหละสูตรปัจจุบันที่ขันธ์ห้ามันรู้ที่มันรับรู้นี่แหละ จะไปอะไรกับอะไรมากมายเนี่ยผู้คนนี่ ส่วนใหญ่มัน จะหลงไหลไปกับภายนอกนะ ภายนอกที่เขาพูดมาภายนอกที่ ตำราบันทึกไว้แต่ว่า ไม่ มาโฟกัสที่กายนี้นะทั้งที่พระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่าขันธ์ห้า ปัญจุปาทานขันธาทุกขานะโดยย่อหรือว่ากล่าวโดยย่อว่าโดยย่อ อุปาทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์ก็ไม่ดูสิ ก็มาดูขันธ์ห้ามันมีรูปเวทนาสัญญาสังขารก็พิจารณามันที่แค่ห้าอย่างเนี่ย คุณทำไปสิ ปีหนึ่งเนี่ยก็คือ รับรองคุณกล้าทำหรือเปล่าปีหนึ่ง ปีหนึ่งเนี่ยคุณสามารถตั้งกรรมฐานไว้ตรงนี้หรือเปล่าเอาตรงนี้เอาขันธ์ห้าเป็นกรรมฐานเนี่ยไม่ต้องไปอะไรที่ไหนสำนักต่างๆเว่นเว้อ ในที่ต่างๆผ้าท่วงท่า ต่างๆสำนักนั้นสำนักนี้ลงมือลงแข้งลงขาลงไม้ลงมือขยับเขยื้อนปฏิบัติอย่างนั้นอย่างนี้หรอกไม่จำเป็น ก็ธรรมชาติเนี่ยก็คือขันธ์ห้าก็เป็นธรรมชาติหนึ่ง คุณก็มีหมาแมวก็มีแต่พวกนั้นมันเสียโอกาส สัตว์เดรัจฉานมันเสียโอกาสที่จะรู้ธรรมะเพราะว่ามันไม่มีภาษาที่จะไปสื่อพูด มันยืมภาษาสมมติไปพูดให้มันเข้าใจรับรู้ ทำไม่ได้แต่ผู้คนมันยืมภาษาสมมติมาพูดกันได้ แต่ภาษาสมมติก็เป็นของที่ต้องใช้กันไปลอยๆเท่านั้น ใช้ไปชั่วขณะ บางเรื่องบางราวกับบางสิ่งบางอย่าง ที่คุยกันนั่นเองใช้แล้วแล้วก็จบกันไป แต่ก็ต้องเข้าใจหรือว่ามีปัญญาทะลุภาษาสมมุติเข้าไปอีกนะสำหรับการที่จะเข้าใจธรรมะ แต่ถ้าหากว่าจะเข้าใจแบบโลกมันก็นี่แหละพูดมาก็เข้าใจแบบโลกก็ถ้าบอกว่าหมาก็เป็นแบบนั้นน่ะ คนมันก็เป็นแบบนั้นน่ะชื่อกอชื่อขอชื่องอลูกเมียสามีภรรยาหน้าที่การงานเงินทอง ผัดกะเพราไข่ดาวนะหมูปิ้งหมูกระทะ ส้มตำไก่ย่างนั่นก็อย่างนั้นเนี่ยก็รู้กันอยู่นะก็มีมโนภาพที่เราพูดออกมา มโนภาพมันเกิดขึ้นหมดแล้วก็ทุกคนก็คิดแล้วว่าสิ่งที่เราพูดมานะมันตามมโนภาพขึ้นมาในความรู้สึกมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆจังแล้วอย่างนั้นจริงๆจังนะมันใช่อย่างที่เราพูดหรือเปล่า นี่ก็คือมันเป็นอะไรที่มันละเอียดมันต้องเข้าใจแทน ทะลุไปอีกนะไอ้ภาษาที่พูดไปเนี่ยก็เช่นกัน ใครๆพูดก็เหมือนกันนะพระพุทธเจ้าพูดก็เหมือนกัน พระพุทธเจ้าสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านพูดออกมาก็เป็นสังขารเช่นกันเพราะว่า สิ่งที่ ท่านพระองค์บอกว่าก็ สิ่งที่ตถาคตพูดก็เป็นเพียงสังขารธรรมประโยคนี้มันไม่ค่อยจะมีใครกล้าพูดนะเพราะว่ากลัวบาปกลัวตกนรก ก็ในเมื่อ ไม่มีเจตนาปามาสมันจะไปกลัวตกนรก หาบ้าบออะไร ถ้าคุณมีเจตนาร้ายนะสิคุณมีเจตนาร้ายไปเบียดเบียนคนอื่นเขาหรือไปจับจ้วงอะไรนั่นแหละเจตนาแน่ๆ แต่ถ้าหากว่า ไม่ได้มีเจตนาแต่ยกขึ้นมาพูดเพื่อให้เข้าใจกันและกันเพื่อให้ไปเกิดประโยชน์ต่ออีกฝ่ายจะได้เข้าใจ มันเป็นสิ่งที่ควรพูดเป็นสิ่งที่ควรทำ ไม่ใช่ว่าสิ่งนั้นพูดไม่ได้สิ่งนี้ถึงพูดได้มันก็ยังเลือกที่รักมักที่ชังอยู่ นักปฏิบัติส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้นะก็คือมันก็ติดอยู่อย่างนี้แหละเลือกที่รักมักที่ชัง คำนี้ไม่เพราะ คำนี้เพราะ คำนั้นหยาบคำนี้ไม่หยาบคำนั้นลามกคำนี้ ไม่ลามก สำหรับธรรมะแล้วนะมันไม่มีลามกหรือว่าไม่ลามกไม่มีหยาบหรือว่าไม่หยาบ มันมีความเสมอภาคที่มันมีปกติเป็นเช่นนั้นเอง แต่ถ้าใครยังติดอยู่กับ การแยกคำว่าคำนี้ดีดีดี ก็ไม่เป็นไร เป็นเรื่องมันเป็นเรื่องของโลก ที่เรายัง มีแข้งมีขา มีลมหายใจมีการสื่อสารอยู่ยังอยู่ภายใต้กฎหมาย ยังมีความดีความชั่วยังมีกฎระเบียบของสังคมก็ต้องใช้ไปตามนั้น แต่สำหรับผู้ปฏิบัติธรรมก็ต้องมองข้ามตรงนั้นไปอีกคือต้องเข้าใจตรงนั้นไปอีกมันถึงจะเข้าใจละเอียดเข้าไปอีก ถึงจะอยู่กับโลกอย่างง่ายๆ ไม่มีปัญหากับใคร แล้วก็ไม่มีกับปัญหากับใครง่ายๆยิ่งเข้าใจธรรม มากเท่าไหร่ปัญหาที่จะมีปัญหากับใครก็น้อยลง ไม่เข้าใจธรรมปัญหาที่มันเกิดกับใครก็มากมากก็ทุกวันนี้คนที่ บอกว่าตนเองมีปัญญามากๆมีปัญญามากๆก็ทะเลาะเบาะแว้งก็มีปัญหามากๆแล้วตกลงมีปัญญาหรือเปล่า เข้าใจธรรมจริงหรือเปล่าถ้าเข้าใจธรรมถ้าเป็นผู้ที่เข้าใจธรรมะจริง ปัญหาเนี่ยที่กระทบกระทั่ง ถึงมันจะเป็นปัญหาในโลกแต่ปัญหา สำหรับจิตสำหรับใจ มันจะมีปัญหาน้อยหรือว่ามันไม่มีไปเลย นี่มันต่างกันตัวนี้นะโลกมันมีปัญหาทุกอย่างนั่นแหละ นะ ความเป็นโลกเนี่ยมันมีทุกอย่าง เมื่อมันมีทุกอย่างปัญหาที่มีมันก็มีทุกอย่างนี่แหละมีปัญหาเล็กมีปัญหามากมีปัญหามาก ทุกอย่างแต่สำหรับธรรมแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาอะไรถ้าเข้าใจธรรมแท้นะ ยกเว้นแต่ว่าเราเข้าใจในระดับหนึ่งระดับหนึ่งมันก็ว่าไปตามเรื่องตามราวว่ากันไม่ได้แต่อย่าไปน้อยอกน้อยใจว่า เราคงไม่มีปัญญา จะรู้ธรรมะหรอกก็คืออย่าไป จะไปดูหมิ่นตนเองอย่างนั้นนะทุกคนนะมีปัญญาอยู่แล้ว ทุกคนมีปัญญาอยู่แล้วเพียงแต่ว่า เรายังไม่สามารถที่จะ <coughs> เอาปัญญาตรงนั้นนะ มาใช้ ถูกเรื่องถูกทางเฉยๆ ยังไม่ได้เอามาใช้ ให้มันถูกกับทางธรรมเฉยๆเมื่อใช้ให้มันถูกทางธรรม เข้าใจตามจริงแล้วเนี่ย มันจะเปลี่ยนเอง มันจะเปลี่ยนเองจากโลกที่มันเคย ดูย่ำแย่โลกที่มันมีปัญหาอะไรต่างๆมันจะน้อยลง มันจะน้อยลงเรื่อยๆนะยิ่งเข้าใจโลกเท่าไหร่นะปัญหามันก็จะน้อยลงมากยิ่งขึ้น เข้าใจโลกก็คือเข้าใจตนเองนี่แหละ เข้าใจตนเองนี่แหละเข้าใจรูป เข้าใจเวทนา คือเข้าใจรูปอะรูปที่มันเนี่ยสัมผัสจับต้องได้ เข้าใจอารมณ์ พอใจไม่พอใจเฉย เข้าใจความจำ คือรู้นั่นแหละ รู้ตามเป็นจริงนะ แล้วก็รู้จักสังขารรู้จักความคิดรู้จักสังขารว่ามันเป็นยังไง แล้วก็รู้จักรู้จักวิญญาณหรือรู้จักการรับรู้การรับรู้มันมีนะมันเป็นยังไง คือก็บอกอยู่แล้วนะว่ารับรู้คือรับรู้มันก็คือก็รับรู้นะ แค่รับรู้แล้วมันก็จบกันแต่ปรุงแต่งมันเป็นหน้าที่ของสังขารก็นักขันธ์ห้ามันทำงานเป็นกระบวนการอย่างนี้นะ ขันธ์ห้ามันทำงานเป็นกระบวนการนี้มันเป็นกระบวนการของปฏิจจสมุปบาทนั่นแหละคือมันอาศัยกันเกิดขึ้น เมื่อผัสสะเกิดขึ้น เนี่ยเมื่อผัสสะเกิดขึ้นมันก็กระทบปุ๊บเนี่ย มันกระทบปุ๊บก็คือการรับรู้ก็ทำงานวิญญาณก็เข้ามาทำงาน นะวิญญาณเขาก็เข้ามาทำงาน <coughs> สังขารก็ทำงาน ทีนี้ก็คือสัญญาก็ทำงานอารมณ์ก็ปรากฏ มันทำงานร่วมกันนะของพวกนี้นะ นี่แหละมันถึงเขาเรียกว่าห้าอย่างเนี่ย พงบอกว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ หรือเรียกที่เรียกว่าขันธ์ห้าพงจึงบอกว่า ต้องรู้จักมัน คือรู้จักมันมันคือขันธ์ห้านี่แหละ นะ รู้จักขันธ์ห้า รู้จัก เหตุให้เกิดของขันธ์ห้า รู้จัก คุณของขันธ์ห้า รู้จักโทษอันร้ายกาจของขันธ์ห้า นะรู้จักความตั้งอยู่ไม่ได้ของขันธ์ห้า รู้จักวิธี ออกจากขันธ์ห้าหรือว่าอุบายวิธีออกจากขันธ์ห้านั่น เนี่ยมันไม่เยอะ แต่ถ้าหากว่าคุณไปฟังที่วัดนั้นสำนักโน้นหลวงพ่อนั้น เจ้าแม่นี้ ในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศคุณฟังไปฟังไปเนี่ยคุณ เป็นพระอริยะเจ้าหรือเปล่า ที่คุณทำมาเนี่ยฟังธรรมมาหลายๆปีเนี่ยทำกรรมฐานมาหลายๆปี มั่นใจไหมว่าได้มรรคได้ผลมั่นใจไหมว่า ปิดอบายภูมิแล้ว นะก็คือต้องตรวจสอบตนเองว่าที่ตนเองทำมานะมันถูกไหมมันใช่ไหม มันคลายไหมหรือว่ามันเกิดแค่ความพอใจยินดีชั่วครั้งชั่วคราวที่เราได้ไปกราบท่าน ได้เห็นหน้าท่านได้ทำบุญกับท่านได้ไปวัดท่าน ได้สนทนาธรรมกับท่านได้ฟังท่านพูดอย่างนั้นนี้แล้วก็รู้สึกสบายใจแค่นั้นหรือ แล้วอาการและแค่นั้นหรือ คือทางสายกลางหรือว่ามรรคผล ใช่หรือเปล่า นี่ก็คือเราพูดไม่ได้ชวนทะเลาะนะแต่ นำไปพิจารณาให้มันดี ก็คือที่เราพูดเนี่ยก็คือมันก็คือการชี้ให้รู้จักตนเอง ให้รู้จักเรื่องราวที่ผ่านมาที่ตนเอง กระทำมาประพฤติปฏิบัติมาเป็นยังไงนี่คือการตรวจสอบตนเอง นี่ก็คือเราพูดด้วยความปรารถนาดีต่อเพื่อนร่วมโลก ต่อเพื่อนที่เกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน ไม่ใช่มิตรไม่ใช่ศัตรูอะไร นะไม่ใช่มิตรไม่ใช่ศัตรูอะไร ก็แค่ มันก็แค่ว่า เขาเรียกว่าพบปะทักทายพูดคุยสนทนากันในช่วงระยะหนึ่งแค่นั้นเอง เราไม่ต้องไปยึดติดในความเป็นมิตรไม่ต้องไปผูกมัดในความเป็นศัตรูอะไร ดีใจพอไม่พอใจก็รู้สึกอยู่ภายในแล้วก็แก้ไขเอง อย่าไปยินดีในความยินดี อย่าไป ยึดในความไม่พอใจก็แก้ไขมันเสียอารมณ์ของพวกนี้มันคืออารมณ์ของขันธ์ห้า เราพูดเนี่ยก็ไม่ได้พูดเรื่องไกลตัวแล้วก็ไม่ได้ชวนให้ทะเลาะแต่ก็ชี้ลงที่นี่แหละ ชี้ลงที่ในจิตในใจของ เจ้าตัวหรือว่าเจ้าของนั่นแหละ ก็คือทุกคนที่ได้รู้ได้ยินได้ฟังเนี่ย ที่เราพูดเนี่ยทุกคนก็มีความคิดตามที่เราพูดไป แล้วก็มีอารมณ์ตามที่เรา ก็คือมีอารมณ์ร่วม ด้วยกับเรื่อง ที่คุณคิดไปคุณคิดไปดี ก็จะมีอารมณ์รู้สึกว่าปีติพอใจขึ้นมารู้คิด ไม่ดีคิดไปในแง่ลบคุณก็จะมีอารมณ์อย่างนั้นอารมณ์นั้นน่ะคุณต้องรู้เอง นั่นแหละก็คือ มันคือสิ่งถูกรู้ เข้าใจไหมมันคือสิ่งถูกรู้สิ่งถูกรู้มันไม่มีใครทำ แต่สิ่งถูกรู้มันปรากฏเพราะสังขาร เพราะปรุงแต่งขึ้นมาเพราะการให้ค่าเพราะอุปทานเพราะเรามีกิเลสเพราะมีอุปทานก็ต้องเรียกว่ากิเลสนะ หรือว่าไม่เรียกว่ากิเลสก็ได้แต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นแหละ นั่นแหละความที่มันเป็นอย่างนั้นความมีความเป็นมันยังมีอย่างนั้นอยู่ มันยังมีอย่างนั้นอยู่คุณก็รู้จักมันสิไอ้ความที่มันมีอย่างนั้นน่ะก็ดูไอ้ความที่มันมีอย่างนั้นน่ะให้มันจืดดู รู้จนกว่ามันจะจืดจาง คลายไปแล้วก็หายไปแล้วก็ดับไปคุณทำได้ไหม ถ้าคุณทำได้ครั้งหนึ่งเนี่ยคุณจะ รู้เลย คุณจะรู้เลยคุณจะขึ้นหลักวิปัสสนาทันทีคุณขึ้นสู่เข้าทางสายกลาง คุณเข้าสู่อริยมรรคอริยผลเลยจะบอกให้ ถ้ารู้เห็นอย่างนั้นตามความเป็นจริงนะที่เราบอกนะถ้ามันเกิดขึ้นแล้วคุณรู้ขึ้นมาคุณรู้ขึ้นมาว่ามันอารมณ์มันกำลังเกิดด้วย คือ หมายถึงว่า ไม่ใช่ว่าไปคิดว่าอารมณ์มันเกิดนะหมายถึงว่ามันเกิดอาการอะไรการหนึ่งขึ้นมานะคุณก็รู้มันเนี่ย รู้มันไปเลยเนี่ยไม่ต้องไปคิดว่ามันคืออะไรอ่ะ นะแล้วก็รู้ไปจน มันจืดจางลง มันจะสูงขึ้นก็ช่างก็คืออาการของมันไม่เที่ยงนั่นแหละนะ มันก็คืออาการของมันไม่เที่ยงมันจะจืดจางลงมันจะพุ่งขึ้นเหมือนบ้องไฟหรือว่ามันจะหันหัวลงเหมือนพวกเขาเรียกว่า <coughs> พวกพุ่งเหลานั่นก็ได้ อารมณ์เนี่ยถ้ามันจะขึ้นก็ช่างมันจะลงก็ช่าง ขอให้คุณรู้มัน มันไปตามที่มันเป็นนั้น แล้วก็อารมณ์นั้นมันขาดหายไปเนี่ยมันดับไปนั่นคุณสามารถรู้ได้หรือเปล่า ถ้าคุณรู้ได้อย่างนั้นนั่นก็คือสมาธิของคุณเนี่ยมันดี สติคุณก็ดีด้วยปัญญาของคุณก็ดีด้วยศีลของคุณก็ดีด้วย มันจะดีแล้วก็ยิ่งคุณรู้ บ่อยๆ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 ใครก็ช่างรู้บ่อยๆเนี่ยศีลสมาธิปัญญาสติปัญญา อะไรอะไรต่างๆมันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย นะสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมา กัมมันตวายามะ นะอะไรสติสมาธิมันเกิดขึ้นหมดเลย มรรคแปดมันประกอบกันเบ็ดเสร็จเขาเรียกว่า มันเป็นองค์ประกอบนะองค์ประกอบเขาเรียกว่ามันรวมพลังเขาเรียกว่ามันสามัคคีนั่นแหละ เขาเรียกว่าหรือเขาเรียกว่ามรรคสมังคีนั่นแหละ มันรวมเป็นหนึ่งเขาเรียกเข้าไปอีกก็คือมรรคจิตเนี่ยเป็นมรรคของจิตนั่นแหละเป็นการประกอบร่วมขององค์ธรรมทั้งแปดนั่นแหละเข้าสู่ในจิตใจให้มันเป็นถึงมรรคถึงผล เนี่ยก็คือ เนี่ยถ้าหากว่าเราพูดอะไรออกมาเนี่ย มันก็จะคิดไปตามที่เราเคยเสพคุ้นมาว่าสัมมาทิฏฐิมันต้องเป็นอย่างนี้สัมมาสังกัปปะมันต้องเป็นอย่างนี้ สัมมาวายามะก็ต้องเป็นอย่างนี้ สัมมา นะอาชีวะ อะไรต่างๆมันก็ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ เนี่ยมันจะมี คือ ที่เราเคยเสพคุ้นชินมาเวลาเขาอธิบายอะไรไปมันจะคิดตามคิดตามคิดตามมันเร็วนะไอ้ความคิดนะ มันเร็วแต่ถ้าหากว่า คุณฟังแล้วคุณยังจะไปประกอบกันกับที่คุณได้ยินได้ฟังมาหรือว่าตำราเล่มนั้นตำราคุณฟังไม่รู้เรื่องหรอก ยกเว้นแต่ว่าคุณตั้งใจฟัง ของเก่าวางมาลงก่อนมันไม่หายไปไหนหรอกแค่คุณเปิดใจที่เราพูดนี่ คุณก็จะเข้าใจคุณเองคุณก็จะไม่มีปฏิฆะกับสิ่งที่เราพูดแล้วก็คุณก็จะได้ประโยชน์ของคุณไป คือคุณจะเข้าใจยิ่งขึ้นนั่นแหละ จะเข้าใจยิ่งขึ้นในมรรคที่ง่ายมรรควิธีที่ง่ายก็นี่แหละมรรควิธีที่ง่าย คือมันสิ่งง่ายๆก็นี่แหละธรรมะที่มันเป็นธรรมชาติ ที่มันไม่ต้องไปลงไม้ลงมือลงแข้งลงอาลงขามีท่าทาง หรือว่าทำสมาธิหรือว่าฝึกสติสมาธิอะไรก็คือไม่ต้องไปทำทัน ก็เพราะว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจของคุณมันรับรู้อยู่ตลอดอยู่เสมอเนี่ย ก็ต้องไปเอาสมาธิที่ไหนมาใช้กับมันก็คือมันรับรู้ก็รู้ไปเลยสิมันก็เป็นศีลสมาธิปัญญาโดยธรรมชาติของมันอยู่แล้ว ก็รู้สิว่าศีลมันคืออะไรศีลคือความเป็นปกติที่ไม่คิดเบียดเบียนตนเองและผู้อื่นนี่ก็คือสรุปยอดของศีลแล้ว สมาธิก็คือตั้งมั่นคุณตั้งมั่นอยู่กับรู้นั่นหรือเปล่า ตั้งมั่นอยู่กับแค่รู้นั่นแหละตั้งได้ไหม นั่นแหละก็คือเขาเรียกว่าสมาธิสตินะมันก็รู้อยู่งั้นรู้แล้วก็แล้วกันไป ปัญญามันก็เข้าใจนั่นแหละก็คือมันเป็นทั้งหมดนั่นแหละยิ่งพูดมาก็ยิ่งจะเยอะ ยิ่งจะแตกคำอธิบายไปก็เยอะจบไม่เป็นเพราะว่าคำอธิบายมันคือสังขารแต่ที่คุณรู้เนี่ยมันไม่ต้องปรุงแต่ง มันรู้ไปเลยมันไม่ต้องปรุงแต่งแต่มันรู้ปรุงแต่งแล้วปรุงแต่งมันเป็นอย่างนั้นแหละ รู้แล้วก็แล้วกันไปไม่ต้องไปปรุงแต่งตามแล้วมันก็จบทั้งหมดทั้งมวลดับภพดับชาติดับสังขารสังขารมันดับ ตรงนั้นมันง่ายไอ้ที่เราพูดเนี่ยมันใช้ภาษาไทยที่ อธิบายง่ายๆไม่ต้องไปเว่นเวอร์เอาอักขระพยัญชนะภาษาบาลีสันสกฤตหรือว่าคำอธิบายเยอะแยะมาใส่ไปทำไมก็แต่ละคนมันก็อ่านออกเขียนได้ก็เสพมากันจนหัวจะระเบิดเลยนะ เราก็เคยไอเสพมาจนหัวพองเหมือนลูกโป่งเหมือนเป่าลูกโป่งมันปวด นะเอาเสพมาแล้วก็คิดว่า ทำไงถึงจะเข้าใจว่าทำไมมันเยอะแยะจังต้องอย่างนั้นนี้แล้วจะไงต่ออะไรยังไงโอ้ หัวมันคือเหมือนกับหัวใจมันเต้นนะหมุบหมุบหมุบนี้ มันปวด แต่พอเข้าใจธรรมะแท้จริงแล้วเนี่ยอ๋อ ธรรมที่ปรุงแต่งมันเป็นอย่างนั้นนี่เอง ธรรมที่ไม่ปรุงแต่งมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ไอ้ที่เราติดอยู่เนี่ยไอ้ที่เราหัวจะระเบิดจะแตกเนี่ย ก็คือเราไปติดธรรมที่มันปรุงแต่งอยู่ก็คือเพราะว่าเราพยายามคิดหาวิธีจะให้มันเข้าใจให้มันลงใจนั่นแหละมันคือปรุงแต่งอ่ะมันคิดหาวิธีนะก็คือตัณหาตัณหามันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์มันก็บีบคั้นน่ะบีบคั้นจนหัวจะแทบระเบิด นะมันบีบคั้นอย่างนั้นแต่ก็คือไอ้ที่ไม่ปรุงแต่งนะว่ามันเป็นอย่างนี้นี่เอง คืออาจจะแค่รู้นี่แหละแค่รู้นี่แหละ แค่รู้นี่แหละไม่ต้องไปปรุงแต่งว่ามันคืออะไร แต่จะปรุงแต่งว่ามันคืออะไรก่อนก็ได้ก็ต้องอาศัยการปรุงแต่ง แต่ว่าปรุงแต่งนะเราเคยมาแล้วแหละนะเคยเสพคุ้นมาแล้วแหละรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมอารมณ์ มันก็ปรุงแต่งมันรู้อยู่แล้วมาเรียนมาแล้วเขาเรียกว่าปริยัตินั่นแหละ นะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันก็เรียนมาอยู่แล้วมันก็คือปริยัตินั่นแหละแล้วปริยัติอยู่ไหน ปริยัติอยู่ไหนล่ะอยู่ในตำราเหรออยู่ในคำของคนนั้นคนนี้นะไม่ใช่ปริยัติอยู่ที่ขันธ์ห้านี่แหละปริยัติ ที่ชัดเจนที่สุดเข้าใจด้วย ไม่ใช่ปริยัติแบบนั้นแต่ว่านั่นก็คือเขาเรียกว่ามันเหมือนลูกศรชี้บอกอ่ะ ไอ้ตำราหรือว่าคำพูดนั่นน่ะมันเหมือนลูกศรชี้บอกก็คือมันเป็นแผนที่ มันเหมือนลูกศรชี้บอกให้ไปรู้ ให้ไปดูที่อะไรกันแน่ให้ไปรู้ที่ไหนกันแน่ก็รู้ที่ขันธ์ห้าเท่านั้น พระองค์อ่ะ ก็คือตรัสรู้ท่านก็ตรัสรู้ขันธ์ห้า เวลาท่านปรุงแต่งธรรมออกไปเนี่ยคือปรุงแต่งสังขารธรรมออกไปท่านปรุงแต่งสังขารธรรมเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับขันธ์ห้า มันศีลอยู่ที่ไหนก็ศีลอยู่ที่ขันธ์ห้า สมาธิอยู่ไหนอยู่ที่ขันธ์ห้า สติปัญญาอยู่ที่ขันธ์ห้า มรรคอยู่ไหนอยู่ที่ขันธ์ห้า มันคือมรรคอยู่ที่รู้นั่นแหละมันก็รู้ไหนรู้ที่ขันธ์ห้านี่ไง รู้ว่าขันธ์ห้ามันเป็นทุกข์เนี่ยรู้จักหรือยังล่ะก็คือทั้งหมดมีห้าอย่างเนี่ย ก็คือห้าอย่างแล้วก็มีอีกอันนี้ก็คือ6อย่าง12อย่าง18อย่างก็จะว่าไปนั่นแหละ ก็คือ ตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมอารมณ์เนี่ยมันเป็นทุกข์อ่ะเขาเรียกอาจนะหกเนี่ยมันก็เป็นทุกข์ นะอาจนะหกก็เป็นทุกข์ขันธ์ห้าก็เป็นทุกข์ก็เนี่ยมันอยู่ที่ขันธ์ห้าเท่านั้น